ครับสวัสดีครับมื้อนี้เสาร์วันพุธ ตลาดนัดโคกระบือ บ้านหันเฮานะครับ จังหวัดมหาสารคาม นี่ครับพามาชมบรรยากาศกัน งัวควายกำลังเข้าเด้อครับช่วงนี้ ตอนเช้าๆ
เอาตรง
ครับผมพามา
หลายนะครับ
เบิ่งควายตัวแรกกันนะครับ ของห้อยเอกอ่าเอกสวัสดีครับห้อยเอก
ครับ
โอ้
กันไปหอดคอก
แม่แม่สาวตัวนี้นี่สูงเท่าไหร่เนาะห้อยเอก
คอก
ร้อยสามสิบสามครับ
ร้อยสามสามนะครับ
เต็มคอก
ลูกตัวใดเนาะครับ
กันจูงว่าไปหอดคอก
ลูกมังกรขาวครับนี่ครับ
กันวัวว่าหลายตัว
สูงร้อยสามสิบสาม
ผูกไว้ประตูนะครับ
ตัวใหญ่ครับตัวหนาอ้วน
นะครับ
ควายจักปีเราให้
ไปควันเขาใน
ยี่สิบห้าเดือนครับ
เยี่ยมหาเดือนนะครับควายเยี่ยมหาเดือนสูงร้อยสามสิบสาม
นะครับมีวัว
ให้เอกเปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
นะครับ
หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าพันบาทนะครับ
เอาไปผูกไว้
ต่อรองได้เนาะครับ
นะครับ
ต่อรองได้เบิ่งนะครับ
ยัง แบบนั้นนะครับ
อ้วนหนาดีครับ
เอาประกาศหลายนัดแล้วทุกนัด
ให้เอกฝากเบอร์โทรนะครับให้
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สองสี่ครับ
ห้าสี่สองสี่จากห้อยเอกร้อยเอ็ดนะครับ สุขโซ่มันมานะครับห้อยเอก
ลงไปที่หลังกับไป
นี่ครับ
นอกคอกเขาว่าได
ตัวหนาตัวใหญ่ดีครับสนจิตสนใจโทรมาต่อรองเลยครับ
ให้กันกับผมไม่เห็น มักง่ายนะครับ เอาเพราะฉะนั้นนะครับไปก้อนต้องบริการนะครับ จากคอกสี่นะครับมีสี่ห้าตัวเต็มคอกนะครับ
ครับสวัสดีครับแม่
เข้าไม่ได้เลย
ควายควายตัวนี้ควายผูนะครับควายผูลูกตัวไหนเนาะครับ ลูกเบิ่มพันล้านเนาะ ลูกเบิ่มพันล้านนะครับ
ด้วยนะครับไปจอดใหม่นะครับ
ลูกชายเบิ่มพันล้านอายุเท่าไหร่แล้วครับ
รถจะอยู่
สิบสามเดือนนะครับนี่เบิ่งข้างหน้าอัตลักษณ์ได้ครับตาแต้มแก้มจ้ำครับถุงเท้าขาว นี่นะครับ
ไปจอด
สูงเท่าไหร่เนาะ
สูงร้อยยี่สิบเก้าครับ
สูงร้อยยี่สิบเก้า สิบสามเดือนนั่นวะครับสิบสามเดือนเปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
ห้องไว้สี่สอง
สี่หมื่นสองพันบาทนะครับต่อรองกันได้เนาะครับต่อรองได้เบิ้งหางครับท้ายหางสวยครับนี่ หางเป็นพุ่มเป็นพ่วงครับ ฝากเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
สี่สามเจ็ด
สี่สามเจ็ด
ห้าสองหนึ่งศูนย์ครับ
ห้าสองหนึ่งศูนย์จากไสเนาะครับ
ภูเขียวครับ
จากภูเขียวนะครับจังหวัดชัยภูมิ ครับมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งกันนะครับ อันนี้ลูกตัวไหนเนาะแม่
ใครต้องบอกกันพร้อมนะครับ
ตัวใดวะล่ะ ลาน
เพื่อความสะดวก
หลานแก้วฟ้านะครับตัวผูนะครับตัวผูด้วยกันนะครับ
ขายไว้
สูงประมาณร้อยยี่สิบนิดๆนี่เนาะ
อย่าเอาไปมัดไว้
ร้อยสี่ยี่สิบนิดๆครับ เปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
ให้จูงเข้าไปใน
สี่ห้าร้อย
ยี่สิบสี่ห้าร้อยนะครับต่อรองกันได้เนาะครับ
มานะครับ
สนจิตสนใจโทรมาต่อรองเลยครับ
ต้องไปจัด
เบอร์โทรเดียวกันนะครับจากผู้เขียวครับ
ผมมีผู้ใดไปจัดให้นะครับเอา
ส่งๆมันมานะครับเนี่ยครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ
นี่นะครับเพิ่นเอามาสองตัว
ต้องเข้าใจนะครับ เข้าใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ
นี่ลูกเบิ้มครับนี่
บางคอกก็มีคนเฝ้า เขาเอาวัวไปขายเพิ่นเขาสิได้เงินน้ำเงินโน่นต้อง
ครับผมมาชมควายผูรอ
พยายาม เฮ็ดให้มันถือใจนะครับผู้ซื้อน้ำ
อีกตัวหนึ่งนะครับ ไอ้สวัสดีครับไอ้ ตัวนี้ลูกตัวใดเนาะครับ
แต่เป็นมัวเลยก็ได้นะครับอ่า
ลูกเทพมงคลนะครับ จักปีได้
สองปีเจ็ดเดือน
ประมาณสองปีเจ็ดเดือนนะครับ
ฟันคูว่าท่าน
ฟันคูยังบ่ท่านบ่ท่านเต็มนายเนาะ สูงเท่าไหร่
ครับคือคอกตัวอย่างอยู่ด้านหลังกองบริการนะครับ
สูงร้อยห้าสิบสามครับ เทพมงคลเปิดไว้เท่าไหร่ครับไอ้
คนเป่าคอกก็มี คนจัดวัวก็มี
แปดหมื่นห้าพันบาทนะครับต่อรองกันได้หน่อยเนาะ
คนซื้อวัวต่างหาก
ต่อรองกันได้นะครับ
คนเป่าคอกต่างหากนะครับมานํกันนะครับ
นี่ครับ ลูกไส้เทพมงคล
บางคอกนี่มาอย่างเดียวซื้ออย่างเดียวนะครับพอเบิ่งว่าคอกนะครับ
ไอ้ฝากเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์เก้าสอง
เอาคอกได้เต็มก็ไป
ศูนย์เก้าสอง
เก้าหนึ่งแปด
จัดไหมนะครับ
เก้าหนึ่งแปด
ไปจัดเองเดี๋ยวเขาไม่
แปดสามสามห้า
แปดสามสามห้านะครับจากไซน้อย
ได้นะครับ เพราะมันเก่าคอก
ขอนแก่นครับ
จาก
แล้วไปปลูกไปทั่วที่ก็ได้นะครับ
จังหวัดขอนแก่นห้องหน่อยครับ ครับผมส่งๆมันมันครับไอ้ นี่แหละครับลูกไส้เทพมงคลนะครับคนว่า สวัสดีครับห้อยก้อย อ่ามาได้ควายผูรอเลยครับ ควายผูตัวนี้อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
อายุประมาณเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนนะครับลูกตัวใดครับ
สร้างอุดร
ลูกสร้างอุดรนะครับเจ็ดเดือนนะครับนี่ครับ โคนเขายังกลมๆอยู่ครับเขาบ่ยาวนะครับเขากลมๆอายุเจ็ดเดือน เบื้องทางไทย สูงเท่าไหร่ครับ ร้อยยี่สิบห้า สูงร้อยยี่สิบห้า เปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับลูกสร้างอุดรตัวนี้สูงร้อยยี่สิบห้านะครับสูงร้อยยี่สิบห้าเปิดราคาไปที่สี่หมื่นห้าพันบาทต่อรองกันได้เนาะครับ ฝากเบอร์โทรเลยครับ
แปดแปด
ศูนย์แปดแปด ศูนย์เจ็ดศูนย์
สองสองศูนย์เก้า
สองสองศูนย์เก้าด้วยครับจากห้อยก้อยร้อยเอ็ดนะครับสุกโซกมันหมานะครับ ขอบคุณนะครับ นี่แหละครับสนจิตสนใจโทรมาต่อรองหน่อยครับ เพิ่นว่าลูกสร้างอุดรนะครับ สวัสดีครับพี่ใหญ่
จ้า
โอ้ลูกตัวไหนเนาะครับตัวนี้
ลูกเบิ้มพันล้าน
ลูกเบิ่มพันล้านนะครับไว้หน่อยตัวนี้จักเดือนแล้วครับ
สี่สี่ห้าเดือนนี่แหละจ้ะ
สี่ห้าเดือนนะครับลูกเบิ่มพันล้านสูงเท่าไหร่ครับร้อย
ร้อยสิบกว่านี่แหละ
ร้อยสิบกว่านิดๆเป็นว่าครับ นี่ครับเบื้องทางหน้าตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ สูงร้อยสิบกว่าลูกเบิ่มพันล้านเปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าจ้ะ
สามหมื่นห้าพันบาทนะครับต่อรองกันได้เนาะครับ
ต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้นะครับ เบื้องทางไทยครับ ฝากเบอร์โทรนี่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หกเก้า
ศูนย์หกเก้า
สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด
สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดจากอำเภอ
เชียงขวัญ
เชียงขวัญนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับขอบคุณนะครับยายสุขโชคมันหมานครับ นี่ครับสนจิตสนใจโทรมาต่อรองเลยครับ สวัสดีครับ ค่อยลูกตัวใดเนาะครับนี่
ลูกเจ้าซัน
ลูกเจ้าสั้นนะครับโอ้เขาแม่คนก็กลางออกคักเถอะครับจักเดือนแล้วครับ
สิบสองเดือน
ค่อยสิบสองเดือนนะครับลูกเจ้าสั้นสูงสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบไอ้หำมายืนท่าพี่นะครับ สูงร้อยสามสิบ โอ้แข้งขาดีครับ ยืนสวยครับ โอ้หางไหม หางยาวนะครับควายตัวนี้หางยาวหางลาม สูงร้อยสามสิบลูกเจ้าสั้นเปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าพันบาทบ่แพงหรอกครับต่อรองกันได้เนาะครับต่อรองได้เด้อครับสองหมื่นเก้าพันบาท ฝากเบอร์โทรนะครับ
เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สี่เก้าสี่หนึ่ง
สี่เก้าสี่หนึ่งจากหนูนางฟาร์มนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสนจิตสนใจโทรมาต่อรองหน่อยครับขอบคุณนะครับ ครับยายเคนโอ้ได้ควายสาวน้อยเห็นป่ะครับควายสาวน้อยเด้อครับ สูงเท่าไหร่เนาะครับควายตัวนี้
สิร้อยสิบกล้วยถึง
ไปสิบนิดๆแล้วเนาะครับเนาะ ควายจักเดือนแล้วครับ
ก็เจ็ดเดือน
ควายเจ็ดเดือนนะครับ เปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
หมื่นเจ็ดพันห้า
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าบ่แพงหรอกครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าครับต่อรองกันได้อีกเนาะครับ ต่อรองได้อีกครับ นี่แหละครับ สนจิตสนใจโทรมาต่อรองได้ฝากเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าสาม ห้าสี่เก้า เก้าสามห้าศูนย์นะครับจากห้อยเค้นร้อยเอ็ดนะครับ สุขๆมันมานะครับขอบคุณครับ ครับผมมาชมบรรยากาศตอนไทยๆกันนะครับ นี่แหละครับ คนซื้อก็เข้ามาหลายนะครับคนซื้อก็ ซื้อกันดีอยู่ครับมื้อนี้ ขอฝากช่องสุริยา channel หน่อยนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้แหน่นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ